พี่ครับมาดูพี่โจ้ทำกับข้าวนะครับเนาะ
นะฮะมาร่วมพูดคุยกิจกรรมยามเย็นของเรานะครับผม
นี่เรามาลุ้นกันว่าจะทำอะไรกินวันนี้
ครับพ่อครัวโจ้ครับ ถูกต้องครับวันนี้พี่โจ้ตำระเบิดครับผม แต่ยังคงเป็นปริศนาอยู่ว่าเมนูที่พี่โจ้ทำเนี่ยคือเมนูอะไรครับ
ปลุกไว้ก่อน
ผมเองก็จะรอลุ้นไปพร้อมคนดูทุกคนนะครับเพราะว่าผมจะไม่ชะเง้อหน้าไปดู ตอนนี้ผมก็โฟกัสอยู่แค่หน้าจอครับ จะให้ผมทำผมทำได้ครับแต่ผมกินคนเดียวนะ
อะไรเนี่ยจะกล้าหุงเหรือเนี่ย
โอ้โห หุงโคตรยากอะ หุงยาก ผมผมใช้แล้วผมซื้อมาใช้แล้วผมกลับไปใช้แบบเดิม โดยเขาเคยใช้
เอาไปเปลี่ยนเอาไปเปลี่ยนเอารุ่นนี้เขายิ้มให้ว่าสองอัน
ไม่ไม่ได้แต่มันทำเค้กทำอะไรได้ สวัสดีครับก็ ไม่รู้ว่าเป็นเมนูอะไรนะครับแต่หอมหอมกลิ่นมะนาวครับ สวัสดีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนที่เข้ามาครับสวัสดีพี่ๆที่อยู่ทั้งประเทศไทยและต่างประเทศครับ
ขั้นแรกขั้นแรกก็ตำพริกก่อนครับ
อยากให้ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยครับว่าตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
แต่มองเสียบไว้ให้หน่อย
เสียบไฟหรือเสียบปลั๊กไฟ
นัดปมคนขี้เหร่ไม่อยู่นะครับตอนนี้มีแต่เป้บุซี่คนหล่อรับหน้าที่อยู่กับทุกท่านครับ
นี่นี่ถามหานัดถามหานัดมอกนี่
นัดม็อก ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ใคร
นัดม็อกนี่คนใหม่เหรอ
พี่ พี่ยดาเหรอ
ไม่ คนอื่น
<laughs>
นี่
ขนาดนี้เนี่ย
นั่นพี่ยดานั่นแหละเก็บร้านเห็นไหมนั่น
มาเล่นนะโอเคครับ อ่าคอมเมนต์เข้ามาครับคอมเมนต์เข้า
<laughs>
เอากะเพราให้หน่อยอะ
มาเช็คกันก่อนว่าทำอะไรกันอยู่ครับ
หืม กะเพรา แต่มึงไปเอาใบกะเพราไว้
กะเพราค่ะเอิญ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม
กะเพรา
กะเพราเบิกกะเพรา
หรือหน่าเหียนกับเขียวปื้นหัน
ใบกะเพรา รับรองว่าวันนี้เด็ดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ปางบอกเพิ่งเลิกงานครับทำงานบ้านต่อสวัสดีครับ
เด็ดครับ
นัดมาหุงข้าว <laughs> เขาแซวนัดนะนัดบงคนขี้เหร่ใช่ครับผม
นัดตรงไม่อยู่อยู่แต่นัดม็อก
อ่า นัดบงพ่อหนุ่มหน้าจืด เดี๋ยวเจอนัดเป้กับนัดม็อก <laughs> ผู้บ่าวหน้าเข้มครับ
เก็บใบกะเพราก่อนนะ
ครับผมตักข้าวมารอเลยครับเดี๋ยวแกงอะไรผมจะส่งไปให้ครับน่าจะได้กินพรุ่งนี้ครับบูดพอดี
ถ้าโทรศัพท์มีกลิ่นนะรับรองจะได้กลิ่นเลยโอ้โห สุดยอด
<laughs> ฉุนมากนะ
นี่ขนาดตำอย่างเดียวฮะยังไม่ได้ผัดที่แกงนะฮะยังขนาดนี้เลย
คุณแคนตาลูปนี้รีบนอนจังเลยครับกี่โมงแล้วครับน่ะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผม หน้าคนแหลงนี้เอาไว้ก่อนนะครับผม ถนัดเป็นดีเจหลังจอครับ หน้าผมเอาไปดูไว้ช่องเป้อาบูซี่นะครับผม มีช่องป้าถอนกกอกก็ต้องเป็นป้าถอนครับเป็นผู้แสดงนำ กระผมรับหน้าที่เป็นมัคคทายกครับ สำหรับใครที่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อรู้สึกเมื่อยอะไรต่างๆนะครับเข้ามารีแลกซ์ในช่องของบ้านป้าถอนกกอกได้ครับ มีผมเป้อาบูซี่รับหน้าที่อยู่กับทุกคนครับ วันนี้มีข้อคิดดีๆเป็นคำพระสี่พยางค์ครับ เป็นคำที่ทำให้เราสู้จนมาถึงทุกวันนี้ครับผม นะครับ พระท่านสอนไว้นะครับ เบญจภาคีปฏิกีทีโพครับ เบญจแปลว่าอดทนครับ ภาคีแปลว่าอดกั้นครับ ปฏิกีแปลว่าอย่าหนีครับทีโพแปลว่าล้างให้หมดครับผม คำคมนี้ได้มาจากไลฟ์โค้ชท่านหนึ่งชื่อว่าผู้กองแจ๊สชวนชื่นครับ เบญสาธุครับสาธุครับสาธุกดเก้าเก้าสาธุครับผมเบญจภาคีปฏิกีทีโพครับ สาธุครับ เก้าเก้ากดเก้าเก้าแล้วท่านจะโชคดีครับรวมเลยครับรวมเลยครับ โอ้เก้าเก้ารัวๆเลยครับน่าจะได้เป็นเศรษฐีของทุกคนนะฮะ ก็สวัสดีครับอย่าเอาปลาอย่าเอาหินมาปาใส่กันเลยครับเดี๋ยวน้องเจ็บ ว่ากันต่อครับอ่าไปไปไป ครับตอนนี้สมาชิกเข้ามาสองร้อยสิบหกคนแล้วครับฝากทุกท่านกดเก้าเก้าแล้วกดแชร์ด้วยนะครับผม เก้าเก้าแชร์สาธุเก้าเก้าแชร์สาธุครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองครับผม จำไว้นะครับจำไว้วันไหนใครทุกข์ใครท้อนะครับสี่ข้อเท่านั้น เบญจภาคีปฏิกีทีโพครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็อดทนอดกลั้นอย่าหนีและล้างมันให้หมดครับผม
เขาเรียกใบอะไรเอ่ย
โอ้หอมจังเลยนะใบอะไรเนี่ย
ใบกะเพรา
อ๋อนี่คือใบกะเพราอ่ะ ผมเคยเห็นเค่ย
นี ไปเก็บมาใหม่ๆสดๆนะครับใบกะเพราครับใบกะเพราแกงปลาช่อนใส่ใบกะเพรานะครับ
อ้าวไปบอกเมนูเขาแล้วผมก็อุตส่าห์ลุ้นพร้อมคนดู รอกินทีเดียวเลยนะเนี่ย ครับครับโอ้โหคนเก้าเก้าไม่อยู่ไม่หยุดเลยอะ
มอกเมืองข้าวดู
เจอเบญจภาคีปฏิกีทีโพไป
แกงปลาช่อนใส่ใบกะเพรา ขาดไม่ได้ก็คือใส่หม้อ
ครับครับน้อง
ที่สำคัญต้องใส่
<laughs>
ใส่
ปากด้วย
ลืมใส่อย่างอื่นได้นะ
ที่สำคัญถ้าไม่อร่อยต้องใส่ปากถึงจะอร่อย
โอ้
ใช่
เยี่ยมครับโอ้คนกดเก้าเก้าสาธุเต็มเลยฮะ น้ำมอกให้ข้อคิดขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ใส่ปากเขาอ่ะ
<laughs> ถ้าไม่ใส่ปากไม่อร่อยนะครับ
เห็นยังพ่อถอน
พี่ดู
เดี๋ยวจะรีบไปไหนนี่
ข้าวเหนียวหลายอยู่บ่ เอาหม้อ
เบิ่งเอาในกระติบมานะ
เอาหม้อน้อยบ่เสียบหม้อใหญ่
<laughs> เขาเขาขอคำคมอีกรอบอ่ะนะม็อก
ฮะ
เขาขอไอ้นี่ <laughs> เขาขอ เอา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 ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวจะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับเดี๋ยวรอคนดูเข้ามาก่อนครับ คำคมนี้ผมแจกแจกให้ทุกวันนะครับเป็นปรัชญาชีวิตในการทำงานของผมเองครับ วันนี้คึกคืนนะครับแต่ว่าไร้เงาทีมพินัทปงครับเพราะว่าทีมพินัทปงเนี่ยต้องไปปฏิบัติภารกิจต่างพื้นที่ครับ ก็เหลือแต่เป้อบุซี่และโจ้สามสี่ที่ อยู่กับป้าถอนลุงม็อกในวันนี้ครับผม แน่นอนครับว่าพวกเราทีมอมรินทร์เนี่ยยึดหลักการเดียวกันหมดครับ อะไร
ไข่มดแดง
น้ำม็อก น้ำม็อก
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำม็อกครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามาครับ
เห็นไหม เห็นไหม
เห็นเห็น
นี่เลยครับเด้อ ไปเอามาวันนี้แหละกระต้ามันห่างครับมันร่วงหมดถ้าไม่ร่วงจะได้นะครับนี่แหละ แกงปลาช่อนใส่หม้อใส่ไข่มดแดง นี่เห็นไหม
เห็นเห็นแต่เจ้าเจ้าเจ้าขยับนี่หน่อยอ่า
ได้อย่าลืม และอย่าลืมใส่ปากด้วยถ้าไม่ใส่ปากจะไม่อร่อย
อ่าใส่ โอเค
<laughs> นี่เด้อครับเด้อนี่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 
เด้อครับเด้อ เด้อครับเด้อบังเลยนะม็อกเด้อครับเด้อ
นี่ ไข่มดแดงครับไข่มดแดง
เป็นตาแซ่บ
ต้องให้ดูสองกล้อง อ้าวอย่าคว่ำทิ้งอีกล่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ เรา ยึดหลักการเดียวกันหมดครับ ในการทำงานนะฮะเบญจภาคีปฏิกีทีทีโพครับ
เดี๋ยวเสร็จเราไป
คำแปลเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ แหลงใต้กลัว พี่น้องฝั่งอื่นจะฟังไม่รู้เรื่องครับผม
อันนี้เราเราก็เตรียมเครื่องปรุงไปก่อนเนาะครับเนาะ
ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ทีมงาน
แล้วเราจะมาดูตอนแกงอีกทีนึงจบคลิปนี้ส่งแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ